สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในค่ำคืนวันอาทิตย์ ในช่วงเวลาสบายๆกับรายการ โอ ซี แซด Podcast รายการที่จะพาคุณไปทำความเข้าใจโลกของเทคโนโลยีและเสียงดนตรีในมุมมองที่ใกล้ตัวกว่าที่คิด และในตอนนี้เราก็มาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์ Digital Audio Connection ซีรีส์ที่จะพาเราไปรู้จักสายสัญญาณเสียงดิจิตอลทุกชนิด ตั้งแต่ Optical Coaxial ไปจนถึง ยู เอส บี และ ยู เอส บี ซี วันนี้เราจะมาสรุปกันว่าแต่ละพอร์ตเกิดมาเพื่ออะไร และเหมาะกับใครมากที่สุด เตรียมหูของคุณให้พร้อม เพราะนี่คือบทสรุปแห่งยุค Digital Audio Connection ครับ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา เทคโนโลยีเสียงดิจิตอลได้เดินทางมาไกลมาก จากยุคของสายทองแดง สู่ยุคของแสง และมาถึงยุคของข้อมูลเสียงที่เดินทางด้วยไฟฟ้าในระดับบิตต่อบิตผ่าน ยู เอส บี เพื่อสรุปให้เข้าใจง่าย มาลองดูจุดเด่นของแต่ละระบบกันครับ หนึ่ง เอส พี ดี ไอ เอฟ Coaxial อาร์ ซี เอ ใช้สายทองแดงแบบเดียวกับ อาร์ ซี เอ Video ส่งสัญญาณในรูปแบบไฟฟ้า Electrical Digital Signal รองรับเสียงสูงสุดประมาณ ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ จุดเด่นคือราคาถูก เสียงอิ่มแน่น แต่มีโอกาสเกิด jitter จากสัญญาณไฟฟ้าได้ง่าย เหมาะกับโฮมเธียเตอร์ เครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี หรือ แดก รุ่นเก่า สอง Optical Toslink ใช้สายใยแก้วนำแสงส่งสัญญาณด้วยแสงอินฟราเรด ตัดปัญหา ground noise ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่รองรับแบนด์วิดต์จำกัดจึงไม่เหมาะกับ Hi-Res ที่เกิน ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ เหมาะกับการเชื่อมต่อระยะไกล สามถึงห้า เมตรขึ้นไป นิยมในเครื่องเสียงบ้าน เกมคอนโซล หรือสมาร์ททีวี สาม ยู เอส บี Audio Type A และ Type B ใช้ในเสียงสตูดิโอ แดกภายนอก และเครื่องบันทึกเสียง ส่งข้อมูลแบบ Asynchronous ได้ ลด jitter เหลือน้อยมาก รองรับสูงสุดถึง สามสิบสอง บิต เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลเฮิรตซ์ และ ดี เอส ดี ห้าหนึ่งสอง เหมาะกับงานระดับ High End หรือ Studio Recording สี่ ยู เอส บี ซี ยุคใหม่ เป็นพอร์ตอเนกประสงค์ที่สุด ส่งข้อมูลเสียง วิดีโอ และพลังงานได้พร้อมกัน เป็นมาตรฐานของแล็ปท็อป สมาร์ทโฟน และ แดก ยุคใหม่ เสียงคมชัด ละเอียด รองรับ Hi-Res เต็มรูปแบบ เหมาะกับคนยุคใหม่ที่ต้องการเสียงดีในระบบที่เรียบง่าย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าไม่มีพอร์ตไหนดีที่สุดในทุกสถานการณ์ แต่ละแบบถูกออกแบบมาเพื่อยุคและการใช้งานที่แตกต่างกัน Coaxial เหมาะกับเครื่องเสียงคลาสสิก Optical ดีสำหรับการป้องกันสัญญาณรบกวน ยู เอส บี เหมาะกับงานสตูดิโอความละเอียดสูง และ ยู เอส บี ซี คือคำตอบของโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างรวมอยู่ในพอร์ตเดียวสุดท้ายไม่ว่าจะใช้พอร์ตไหน สิ่งสำคัญคือความเข้าใจในระบบของเราเอง เพราะเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่มันคือสะพานระหว่างเสียงดนตรีกับจิตใจของผู้ฟังครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของซีรีส์ Digital Audio Connection เราพูดถึงทั้งประวัติความแตกต่าง และการใช้งานจริงของสายเสียงดิจิทัลจากอดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้คุณได้เข้าใจว่าเสียงดีไม่ใช่ขึ้นอยู่กับราคา แต่ขึ้นอยู่กับการเชื่อมต่อที่เหมาะสมกับระบบของคุณ ในซีรีส์ต่อไปเราจะยังคงอยู่ในโลกของเสียง แต่จะพาไปอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน รอติดตามได้ใน โอ ซี แซด Podcast ซีซั่นถัดไปครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ